Bowery King ราชาแห่งเงามืด ผู้นำแห่งแก๊งคนไร้บ้าน ที่แฝงตัวอยู่ทั่วทั้งเมือง ด้วยเครือข่ายลับอันแยบยล เขาปกครองมหานครภายใต้สายตาที่ไม่มีใครคาดคิด เบื้องหลังความวุ่นวาย เขาคือผู้สนับสนุนจอห์นวิกอย่างเงียบงัน ด้วยอาวุธลับและทรัพยากรอันไร้ขีดจำกัด หนึ่ง. ใช้นกพิราบเป็นสื่อสารลับ สอง. จัดหาอาวุธปืนตามคำขอ
Kevlar หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสี่ห้า เอ ซี พี กระสุนยกชุดเจ็ดนัด
สาม. คลินิกเถื่อนสำหรับรักษาบาดแผล สี่. ร่างกายอึด ถึก ทน ห้า. จัดหาสูตรกันกระสุนระดับพรีเมียม
ไซส์สี่สิบสองเหมือนเดิมใช่ไหม เสริมเคฟลาร์หน้าจรดหลังรุ่นใหม่ใส่โก้โต้กระสุน เหมาะกับงานทุกโอกาสขอทรงพระเจริญ
หก. เชี่ยวชาญเส้นทางใต้ดินทั่วเมือง
หลุมศพฉันใจเข็มมัน
ติดตามบทบาทของเขาได้จอห์นวิก แรงกว่านรกภาคสองถึงสี่
แต่งตัวดีจัง
ภาพยนตร์แอคชั่นสุดเดือดที่คุณไม่ควรพลาด
เป็นลางร้ายดี